สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ หัวข้อวันนี้เป็นข่าวดีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเซอร์ไพรส์ อะไรดีๆก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ รายปักษ์เนาะก็คือ 30 กันยาถึง 16 ตุลา 2567 มาดูกันว่าจะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์มีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะ เดี๋ยวหมอจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 กองนะคะ แล้วก็ให้เลือกกันนะว่า ข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบัตรกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 แล้วก็กองที่ 4 นะจ๊ะ 1 2 3 4 เอาละเอาละเอาละก่อนที่จะเลือกเนาะทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำนะคะ มีให้เลือก4กองนะ 1 2 3 และ 4 นะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกโอเคนะคะ หากคุณยังไม่โอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปอีกสักครู่หนึ่งนะ ส่วนใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่3ตรงหว่างคิ้วออกไปส่งกระแสจิตขอดูพลังงานหน่อยข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ 30 กันยาถึง 16 ตุลาจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ ใครยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 30 กันยาถึง 16 ตุลา 2567 1 2 3 และ 4 นะคะอ่ะให้เวลาเลือกกันอีกสักครู่หนึ่ง ใครยังสับสนยังไม่แน่ใจทำสมาธิใหม่หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ ทำสมาธิใหม่สักครู่หนึ่งเลยเนาะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาเลือกกองไพ่อีกรอบหนึ่ง หากทำแล้ว 3-4 รอบก็ยังเลือกไม่ได้อยู่ดีให้ฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่า1กองก็ได้นะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3และ4ไล่ไปตามลำดับเลยนะจ๊ะอ่ะมาดูกองที่1กันก่อนเลยนะคะว่า ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันที่ <coughs> 30 กันยาถึง 16 ตุลาคืออะไร <coughs> พร้อมนะ 1 2 และ 3 ค่ะ Congratulations เลยนะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 30 กันยาถึง 16 ตุลา 2567 ต้องบอกเลยดวงชะตาดี มีโอกาสเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ ขอพรอะไรไว้ ขอพรสิ่งใดไว้ มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาในช่วงเวลานี้ โอ้โห ต้องบอกเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้ ดวงชะตาดีมีโอกาสสมหวังดังใจ ขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนา หากเป็นเรื่องการงานขอพรไว้มีโอกาสว่าการงานธุรกิจจะสำเร็จสมหวังเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตามที่หวังและตั้งใจ หากขอพรการเงินไว้มีโอกาสว่าเงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมา หากขอพรในเรื่องของโชคลาภนะ มีโอกาสว่าจะได้ลาภ มีโอกาสว่าจะได้โชค หากขอพรในเรื่องของความรักมีโอกาสจะสมหวัง ได้ปักหลักลงหลักปักฐานกับใครนะ มีโอกาสว่าจะสมรักสมรสสมหวังดังใจ มีโอกาสว่าขอพรสิ่งใดสมหวังดังใจปรารถนาแน่นอน นะ ดวงชะตาดี ดวงชะตาเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงชะตาจะได้พิชิตชัยนะ สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการ นะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆ จากสิ่งที่คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่มันจะเขาเรียกว่าตั้งจิตอธิษฐานไว้นะคะ มีโอกาสว่าจะสมหวังดังใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรักเมตตาเอ็นดูและประทานพรให้ มีโอกาสจะสมหวังดังใจปรารถนาในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอน นะใครแล้วข้างในอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ มาถึงกองที่2กันบ้างจ้ะนะ มาดูกันว่า 30 กันยาถึง 16 ตุลาดวงชะตาอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นข่าวดีเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆในช่วงเวลาที่กล่าวไปข้างต้นนี้นะลุ้นไปพร้อมกัน 1 2 และ 3 ค่ะ โอ้เซนแรงพลังแรงนะ 30 กันยาถึง 16 ตุลาต้องบอกเลยดวงชะตาแรง ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะ เพื่อความชัดเจนนะว่าเซนแรงพลังแรงเนี่ยคืออะไรอย่างไรเสือไก่กุ้ง ดวงแรงโอเค ชัดเจน ข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ30 กันยาถึง 16 ตุลานะ จะเป็นเรื่องเซนส์ ดูเหมือนคุณจะมีเซนส์ที่แรงนะหรือ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงคือดวงแรงดวงแข็ง ดวงมีชัยชนะดวงอยู่เหนือศัตรูคู่แข่ง ดวงอยู่เหนือภัยและปัญหาอุปสรรคต่างๆดวงชะตาดีดวงชะตาแรงนะทำให้หากใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปใครคิดไม่ดี จะแพ้ดวงชะตาไปนะจะแพ้ภัยไปเองใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาไปนะใครที่เป็นศัตรูคู่แข่งเขาจะพ่ายแพ้ให้กับคุณดวงชะตาของคุณจะแรงจะแข็งมีเซนส์แรงรับรู้ล่วงหน้านะว่า มันจะมีเซนส์อะไรบางอย่างบอกคุณว่าคุณควรจะไปซ้ายหรือขวาเดินหน้าหรือถอยหลังนะไปอยู่จุดไหนแล้วดีจุดไหนไม่ดีคุณจะมีเซนส์ของตัวเองที่ชัดเจนเหลือเกินใครดีใครร้ายใครมาดีใครมาไม่ดีคุณจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วเหมือนมีคนคอยชี้แนะชี้นำแนวทางหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเปิดทิศเปิดทางชี้แนะชี้นำแนวทางให้คุณไปสู่จุดที่ดีด้วยนะหากเป็นในเรื่องของการงานนะเป็นไปได้เหลือเกินว่า หากมีปัญหาอุปสรรคจะสามารถแก้ไขผ่านพ้นไปได้นะคะหรือถ้าเกิดว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการงานเหมือนคุณจะรู้ทันน่ะแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆผ่านพ้นไปได้โดยดีนะหากเป็นในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะมันเหมือนคุณจะจับทิศจับทางถูกนะและถ้าเป็นในเรื่องของการเงินที่มีติดขัดต้องบอกเลยจะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือคุณอาจจะพบช่องทางเห็นทางออกเห็นทางแก้เห็นแนวทางเห็นโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาหรืออาจจะได้รับรายได้เสริมได้รับเงินเพิ่มเติมนะเงินพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าเกิดว่าเป็นหนี้นะก็ดูเหมือนจะมีช่องทางในการเจรจาติดต่ออะไรต่างๆนะแล้วก็สามารถเคลียร์หนี้คลี่คลายไปได้นะคะหากเป็นในเรื่องของความรักนะดูเหมือนกับว่าใครดีก็จะเข้ามาคนที่ไม่ดีจะเดินออกไปเองนะแล้วเหมือนดวงชะตาจะได้เจอคนดีนะเหมือนจะมีโอกาสที่จะได้เจอหรือว่าพบรักแบบพรหมลิขิต แบบบุพเพสันนิวาสแบบฟ้าส่งมาให้รักกัน มันจะมี เส้นทางของดวงชะตานะนำพาให้ไปเจอคนดีใครดีจะได้เห็นรู้เช่นเห็นชาติใครไม่ดีนะจะได้รู้เช่นเห็นชาติใครดีนะก็จะเข้ามานะแล้วก็จะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเหมือนถูกทิศถูกทางนะถูกที่ถูกเวลาไปหมดเลยนะดวงชะตาจะดีมากในช่วงเวลานี้นะแล้วในเรื่องของโชคลาภก็มีด้วย มีโอกาสมีโชคมีลาภแต่อย่าลาภโลภมากนะโลภมากลาภจะหายมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมากๆเลยด้วยนะคะจะได้โชคได้ลาภนะคะลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้มีโอกาสในลักษณะนี้ด้วยเนาะโอเค ใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ขอดื่มน้ำสักครู่ <laughs> โอเคมา กองที่3นะคะ มาลุ้นกันนะว่า ข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่30 กันยาถึง16ตุลาลุ้นไปพร้อมๆกัน1 2และ3ค่ะโอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณดูเหมือนคุณจะได้รับมรดกตกทอดเอ๊ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยดีกว่านะเพื่อความชัดเจนว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะข่าวดีในช่วงเวลานี้ เหมือนจะได้รับมรดกตกทอดได้ มีคนเอาโชคเอาลาภมาให้แหละ เอ้ย โอเคเข้าใจละ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอย่างนี้ดีกว่านะ คนที่เลือกกองที่3นี้นะ ช่วงที่ผ่านมาดูเหนื่อยมากเลยเหมือนกันเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะมีหนี้มีความอึดอัดใจมีความไม่สบายใจนะ มีเรื่องให้ทุกข์ใจไม่สบายใจค่อนข้างเยอะเลยนะข่าวดีของคุณในช่วง30 กันยาถึง16 ตุลานี้ดูเหมือนกับว่าปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างจะเริ่มคลี่คลาย ทำดีจะได้ดีนะนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้สะสมแต้มบุญสะสมเสบียงบุญไว้เลยนะ ดูเหมือนกับว่าหากคุณสะสมเสบียงบุญไว้ดีนะหรือสะสมบุญกุศลไว้ดีคิดดีพูดดีทำดีอยู่สม่ำเสมอจะเหมือนมีคนมาคอยช่วยเหลือนะคะทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะหรือหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไรอาจจะหมดไปขจรกระจายหายไปนะคะหากเป็นในเรื่องของการงานที่ติดขัดนะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจในเรื่องของการงานนะดูเหมือนกับว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ หากเป็นเรื่องของธุรกิจที่อาจจะไม่เป็นไปดังใจหรืออาจจะรู้สึกว่ายังบริหารจัดการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกับว่าพอขอคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีประสบการณ์นะเนาะนะจะทำให้ธุรกิจมันอาจจะดีขึ้นนะผ่านพ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะใครที่เพิ่งเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็มีโอกาสว่าจะหายนะหรือว่าดีขึ้นในช่วงเวลา 15-16 วันนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของ การเรียนเนาะมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่เหนื่อยแล้วจบนะสุดท้ายก็จะจบมีอะไรปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เลยผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมจะช่วยเหลือ support สนับสนุนนะจะผ่านพ้นไปได้แน่ๆเหนื่อยหน่อยเนาะในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนกับว่าดวงกำลังจะค่อยๆเปลี่ยนแล้วในช่วง30 กันยายนถึง16 ตุลาคม 2517 เพราะนั้นดวงชะตาจะโอเคขึ้นจะดีขึ้นนะคะจะสดใสขึ้นนะคะ หากเป็นในเรื่องของความรักหากคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์เนี่ยใครบางคนไปดูเหมือนกับว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะหรือถ้าเกิดว่าเจอความสัมพันธ์แย่ๆความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอ่ะดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ดีๆจะเข้ามาแล้วหรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะเขาเรียกว่า เป็นพ่อสื่อแม่ชักทำให้คุณได้พบเจอคนดีๆเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ นะหรือถ้าเกิดว่างอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่เหมือนกับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็นกาวใจนะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นคนสำคัญที่ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสนับสนุนนะทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณดีขึ้นในรอบด้านเนาะโอเคใครทั้งนายอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะกองสุดท้ายกันแล้วค่ะมาดูกันซิว่าข่าวดีของคุณเรื่องราวดีๆของคุณจะมีอะไร1 2และ3ค่ะ <gasps> Oh my god congratulations สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่30 กันยาถึง16 ตุลาต้องบอกเลยดวงชะตาเป็นมหาเศรษฐี รวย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 มีโอกาสร่ำมีโอกาสรวยมีโอกาสมีเงินมีทองมีโอกาสมีเงินไหลกองมีทองไหลมามีโอกาสได้รับทรัพย์ได้รับเงินก้อนโตรับเงินก้อนใหญ่มีโอกาสว่า จะ มีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสว่าจะได้รับ ทรัพย์รับเงินรับทองมีโอกาสได้จับเงินล้านนะ ดวงชะตาเศรษฐีอ่ะคิดดูแล้วกันมีโอกาสได้เป็นมหาเศรษฐีรวยเพียงชั่วข้ามคืนมีโอกาสเลยว่าหากทำการงานก็อาจจะได้เพิ่มเงินเดือนเลื่อนขั้นตำแหน่งอะไรต่างๆได้เงินเดือนเยอะขึ้นนะหรืออาจจะได้เงินพิเศษนะมีโอกาสทางการเงินเข้ามามากถ้าทำธุรกิจเงินไหลกองทองไหลมาขายดิบขายดีนะมีโอกาสมีลูกค้ารายใหญ่มาทำให้คุณได้เงินได้ทรัพย์ได้สินได้เงินได้ทองจำนวนมากหวังเงินจะได้เงินหวังทองจะได้ทองเงินที่รอคอยเงินที่รออยู่มีโอกาสได้ในช่วงเวลานี้นะโชคลาภลาภลอยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีมีโอกาสร่ำรวย นะหากเป็นในเรื่องของความรักจะได้พบรักสายเปย์จะได้พบรักคนร่ำคนรวยจะได้พบรักคนที่เป็นเศรษฐีนะพากันเฮงพากันปังพากันรวยพากันถูกหวยพากันรวยเบอร์นะมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาช่วงนี้ราศีออร่าราศีของมหาเศรษฐีจับคุณมากๆ มีโอกาสเลยจะได้รับทรัพย์รับเงินรับทอง ดวงชะตาดีจริงๆรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยเงินล้าน ดวงชะตาดีมีโอกาสที่จะได้เป็นเศรษฐีในครานี้จริงๆแหละ ใครแล้วนายอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ครบถ้วนกระบวนความนะคะทั้ง4กองเรียบร้อยแล้วต้องบอกเลยในสัปดาห์30นะในช่วงเวลานะ30 กันยาถึง16 ตุลาหลายๆกองนี่ดวงชะตาดีมากมีข่าวดีอ่ะ มีเงินมีทองมีอะไรโอ้โหความสำเร็จดีเหลือเกินดีเหลือเกินนะต้องบอกเลยนะ บางกองก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าได้หายใจหายคอกันบ้างนะเป็นข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะดูส่วนตัวเนาะทักมาทาง Line Official นะคะหรือว่าแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูฟรีจะมีไลฟ์สดนะคะแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่จังหวะโอกาสบุญกรรมสัมพันธ์กันแล้วแต่ความโชคดีนะคะก็ติดตามกันไว้กดกระดิ่งกด See First กดดาวไว้นะคะจะได้ไม่พลาดทุกการไลฟ์สดนะคะแล้วก็ใครอยากจะดูฟรีในกรณีแบบไลฟ์แบบ pick a card แบบนี้ก็คอมเมนต์หัวข้อที่คุณสนใจมาไว้นะหมอจะหยิบ topic ของคุณนะมาทำเนาะนะคะจะได้ทำดูแบบ pick a card กันนะคะส่วนใครที่ อยากติดตามนะใครที่ติดตามแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่ช่วยขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะทุกการติดตามขอบคุณมากๆจริงๆค่ะเป็นกำลังใจให้หมอมากๆเลยนะขอบคุณจริงๆแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะหมอฝากติดตามด้วยละกันตอนนี้ช่องทางในการติดตามก็มี YouTube Channel Aum Tharinee ภาษาอังกฤษนี้นะคะแล้วก็แฟนเพจ Facebook Aum Tharinee ภาษาอังกฤษภาษาไทยแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะแล้วก็เฟซส่วนตัวจะเป็นธารินีอินทรนันท์ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็IG Aum Tharinee ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ Line Official จะเป็นหมออั้มธรรมทาโร่นะคะTikTok Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ X Aum Tharinee ภาษาอังกฤษแล้วภาษาไทยแม่หมออั้มธรรมทาโร่แล้วก็Thread นะคะ Aum Tharinee ภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะคะก็ ดูจำนวนผู้ติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่ามีคนมาปลอมเยอะเหลือเกินนะคะก็เรามาระวังกันด้วย ไม่มีการทักไปเชิญชวน สมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นนะคะหรือว่าแม้กระทั่งดูดวงอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะจะใครสนใจทักมาเองจะไม่มีการที่ทางหมอจะทักไปแล้วก็ไม่มีการสมัครสมาชิกลงต้องจ่ายเงินอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะถ้าจะมีก็คือเป็นเรื่องของการค่าครูในเรื่องของการดูดวงเท่านั้นเองค่าบริการนะคะ ในการให้คำปรึกษาอะไรต่างๆซึ่งต้องทักมาเท่านั้นนะคะไม่มีการที่จะทักไปหาก่อนนะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นดูดีๆดูยอดผู้ติดตามด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามียอดผู้ติดตามน้อยๆอาจจะไม่ใช่นะ เพราะตอนนี้ แฟนเพจก็อาจจะประมาณเกือบ 90,000 แล้วนะคะเกือบ 90,000 แล้วนะคะแล้วก็เฟซส่วนตัวจะเป็น 170,000 กว่าเนาะนะคะแล้วก็ในTikTok ก็ประมาณ เกือบ 900,000 แล้วนะคะแล้วก็ใน YouTube นี่ก็เกือบ 50,000 แล้วเนาะ 40,000 กว่า 50,000 นะคะเกือบ 50,000 แล้ว 40,000 กว่านะคะแล้วก็ใน IG ก็ 10,000 กว่าเนาะนะคะแล้วก็X อาจจะน้อยหน่อยนะคะเพราะส่วนใหญ่เอาไว้มีศิลปินเนาะนะ <laughs> ในเทรดก็ประมาณ 1,000 กว่าเนาะ ก็ดูดีๆนะคะอย่าไปหลงเชื่อนะจ๊ะแต่หมอได้ดำเนินคดีอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วแจ้งความเรียบร้อยแล้วแต่ก็มันก็มาเรื่อยๆจริงๆนะคะก็ช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนก็ทักมาทาง Line Official หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย